ก็สวัสดีนะครับนักเรียนก็พบกันอีกเช่นเคย กับพี่KruKheemจาก KruKheem Academy วันนี้นักเรียนเราต้อง มาถึง เครื่องอ่าโครงสร้างที่สำคัญอันสุดท้ายที่เราจะเรียน เรื่องสูตรการเขียนโครงสร้างสารอินทรีย์นะครับเราเรียนมาแล้วตั้งแต่ลิวอิสนะครับเราเรียนมาตั้งแต่เรื่องย่อ เราเรียน ย่อผสมลิวอิสซึ่งในโครงสร้างในสูตรหลักสูตรใหม่เนี่ยเขาเอาสองอันนั้นผสมกันเป็นกลายเป็นแบบย่อ มาสุดท้ายวันนี้เราจะเรียนเรื่อง นะอันที่สี่ นะพี่เริ่มเลยนะ อันที่สี่ คือสูตรโครงสร้างแบบเส้นพันธะ สูตรโครงสร้าง แบบเส้นพันธะ เราจะสอนแค่นี้ เราไม่ได้สอนการเขียนสูตรโครงสร้างที่เป็นสามมิติ นะครับในหลักสูตร ให้ไว้แค่นี้แล้วก็เรียนเท่านี้ นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะไปต่อกันเรื่องไอโซเมอร์เรื่อง หมู่ฟังก์ชันแล้วก็ต่อไปในเรื่องของสารอินทรีย์แต่ละประเภท สูตรโครงสร้างแบบเส้นพันธะอันนี้เป็นคำใหม่ เป็นคำใหม่นะครับเพราะว่าหลักสูตรเดิมก็ไม่ได้ใช้คำนี้ อันนี้เราก็พูดไปเป็นความรู้นิดนึงเผื่อว่านักเรียนไปอ่านจากคู่มือที่เขายังไม่ได้ปรับ wording หรือคำศัพท์เฉพาะเนี่ยให้เป็นไปตาม หลักสูตรใหม่ นะครับหลักสูตรเดิมเนี่ย หลักสูตรเดิมเขาเรียกโครงสูตรโครงสร้างแบบนี้ว่า สูตรโครงสร้างแบบเส้นและมุม สูตรโครงสร้าง แบบ เส้น และมุม นะครับ อ่า ซึ่งชื่อภาษาอังกฤษมันจะมีหลากหลายมาก นะก็จะมีหลากหลายมากในหนังสือเนี่ยก็จะใช้คำว่า bond line structural formula ตัวนี้ นี่คือ bond line นะ bond line structural formula นะครับก็ตรงตัว สูตรโครงสร้างแบบ เส้นพันธะ เส้นพันธะ ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะใช้หลายคำเลยกับสูตรอันนี้ เขาจะไปใช้สลับกัน นะใน text เนี่ยบางครั้งก็ก็ไม่ได้ใช้ bond line นะเขาใช้ line bond เออแปลกดีเอาคำมาสลับกัน นะครับเขาจะใช้ line bond หรือ เป็นแบบ หลักสูตรเก่า line angle เส้นและมุม นะหรือ สูตรแบบโครงกระดูก skeleton ก็ได้ นะ skeleton หรือ stick stick ที่แปลว่า ไม้ก้านไม้เท้าแท่งกิ่งไม้อะไรพวกนั้นเพราะสูตรมันเวลาเขียนแล้วมันคล้ายๆแบบนั้น stick มันก็จะมีได้หลาย หลายคำนะแต่หลักสูตรใหม่เขาใช้ bond line structural formula สูตรโครงสร้างแบบเส้นพันธะ นะนักเรียนใน text เนี่ยมันมีกิมมิคอันนึงที่พี่คิดว่ามันดีมาก นะครับ เขาจะ เขาใช้ว่าหลักการง่ายๆสำหรับ การเขียนสูตรโครงสร้างแบบนี้เนี่ยเขาใช้คำว่าอันนี้ถือเป็นหลักเลยนะนักเรียน a carbon นะ a carbon at every bend at every bend นะ and every end อันนี้ก็คือเป็นกิมเป็นแบบคำคล้องจองเขา a carbon at at every bend and every end แปลว่าอะไร ก็คือมีคาร์บอนในทุก มุม นะในทุกไอเส้นที่มันโค้งๆอ่ะแล้วก็มีคาร์บอนทุกๆจุดปลายของมัน เดี๋ยวเราจะดูว่ามันเป็นยังไง นะครับมาดูหลักการในการเขียน นะ ไม่ต้องเขียนคาร์บอน เพราะเราย่อมากแล้วสูตร อันนี้คราวนี้เรามาเขียนเป็นเส้นเลย แล้วขี้เกียจเขียนคาร์บอนเขียน H นะเพราะมันเป็นธาตุที่มันมีอยู่ในสารประกอบอินทรีย์เยอะแยะอยู่แล้วเป็นที่รู้กันนะเขาก็จะละ C ละ C ละคาร์บอนละไฮโดรเจน แต่ นะ คือละนะคือไม่เขียน แต่ให้ปลาย นะแต่ให้ปลายเส้นตรง ปลายเส้นตรงปลายเส้นตรง และแต่ละมุม และแต่ละมุม นะแต่ละมุมของสายโซ่นักเรียนจำสายโซ่ได้ไหมเราเรียกโซ่เปิดโซ่ปิดอะไรต่างๆตั้งแต่ที่แรกแล้วของสายโซ่แทนคาร์บอน นะครับแทนคาร์บอนต่อกับไฮโดรเจน นะใครไม่ทันนักเรียนสามารถกด pause ได้แล้วก็ค่อยๆจดไปนะ ละเลยแทน C ต่อกับ H ที่ทำให้ครบออกเตต ซึ่งมันครบออกเตตอยู่แล้ว นะที่ทำให้ครบออกเตตนักเรียนก็ต้องนับให้ดีนะเตือนอีกครั้งหนึ่งเตือนอีกครั้งหนึ่งตืดตืดตืดคาร์บอนมีกี่แขนครับ สี่แขน ไฮโดรเจนมีหนึ่งแขนออกซิเจนมีสองแขนไนโตรเจนมีสามแขนอันนี้อย่าละเมอนะในเวลาเดี๋ยวดู อย่าพลาดอันนี้เป็นหลักนะเพราะฉะนั้นก็คือนี่คือภาษาไทยของประโยคข้างบนที่บอกว่า a carbon at every bend and every end นะก็คือคาร์บอน มันจะอยู่ตรงจุดที่เป็นปลายทั้งคู่ปลายทั้งสองปลายด้านซ้ายกับปลายด้านขวาแล้วก็อยู่ที่มุมนั่นเป็น สี่ นะครับต่อมาธาตุอื่นๆหรือหมู่ฟังก์ชันเกาะอยู่ต้องแสดง นะต้องเขียน ต้องเขียน ธาตุอื่น นะพวกออกซิเจนพวกไนโตรเจนพวกนี้ต้องเขียนนะ ต้องเขียนธาตุอื่นๆหรือหมู่ฟังก์ชัน นะหมู่ฟังก์ชันที่แสดง ว่าอันนี้มันเป็นสารอินทรีย์ประเภทไหน นะต้องเขียนธาตุอื่นหรือหมู่ฟังก์ชันที่เกาะมันอยู่ อืม นะ ถ้ามีสายโซ่นักเรียนถ้ามีสายโซ่ กิ่งนั่นน่ะถ้ามีกิ่ง นะ ถ้ามันมีกิ่ง ถ้ามีกิ่ง นักเรียนนึกออกใช่ไหมกิ่ง เรามีโซ่หลัก กับกิ่งที่แตกออกไปจากโซ่หลัก ถ้ามีกิ่งให้ลากเส้นต่อจากสายโซ่ไปเลย ให้ลาก เส้น ต่อ มาจาก สายโซ่เลย นะฮะ และให้จุดตัดของเส้นแทนอะตอม C อันนี้นักเรียนก็อีกนั่นแหละเหมือนที่พี่เคยสอนไปคราวก่อนตัวอักษรพวกนี้มันก็เป็นตัวอักษรนะเดี๋ยวเราจะได้ดูว่าเออจริงๆแล้ว ไอตัวอักษรเยอะแยะพวกนี้มันก็ จะง่ายขึ้น และให้จุดตัด นะให้จุดตัด แทน C เนาะแทน C อ่ะ จดแล้วนักเรียนไปดูตัวอย่างความเข้าใจแต่ทีนี้พี่จะเพิ่มเติมข้อสังเกตนิดหนึ่ง ตืดตืดตืดข้อสังเกต นะ ข้อสังเกตนะ เพิ่มข้อสังเกตนิดหนึ่งตืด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  อันดับแรก นะเป็นข้อเตือนความจำทันที หนึ่งห้ามลืมว่า C ในสายโซ่ต้องถูกมาเขียนในเส้นซิกแซกทุกปลายทุกมุม นะอันนี้ไว้เตือนตัวนะ ห้าม ลืม ว่า คาร์บอนในสายโซ่ นะคาร์บอนในสายโซ่ ต้องถูก นำมาเขียน เวลาเราเขียนเราจะเขียนด้วยเส้นซิกแซก ในเส้น zigzag line นะ zigzag line ทุกปลายทุกมุม ยังไงเหรอทุกปลายทุกมุม ก็คือเป็นกิมมิคที่เราท่องไปเมื่อกี้ที่บอกว่า a carbon at every bend and every end ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ นี่ดูดิเขียนก็เขียนลำบากเพราะฉะนั้นเขาก็ละซะ ละแบบย่อมันยังแบบ ละไม่สะใจยังต้องเขียนนู่นเขียนนี่แล้วก็บางทีดูหมู่ฟังก์ชันก็ดูไม่ออกนักเรียนเวลาเขาแปลง เราจะให้เราจะเขียนเป็นเส้นซิกแซกแบบนี้นี่คือเส้นซิกแซก นี่คือเส้นซิกแซกต้องเขียนแบบนี้เพราะนักเรียนเขียนเส้นตรงนักเรียนจะรู้ไหมมันมีคาร์บอนเท่าไหร่โดยสามัญสำนึกไม่รู้เพราะฉะนั้นก็จะทำยังไงให้รู้ก็ทำเป็นเส้นซิกแซกซะแล้วให้ทุกจุดเนี่ยทุกจุดที่เป็นจุดปลายนี่คือจุดปลายและทุกจุดที่เป็นมุม แทนคาร์บอนทั้งหมด นี่คือแทนคาร์บอนเพราะฉะนั้นคาร์บอนก็อยู่อยู่นี้นี่คือคาร์บอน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 แล้วต่อแขนให้ครบตามกฎ octet คือคาร์บอนมีสี่แขนเพราะฉะนั้นเวลาเราแปลงนักเรียนนับ C เลยเขียนนี่มี C กี่ตัวครับสี่ตัวเพราะฉะนั้นก็ต้องเขียนเท่าไหร่ นักเรียน ก็ขึ้นลงแล้วหนึ่งเส้นแทนคาร์บอนสองตัวเพราะฉะนั้นวาดนักเรียนวาดไปเนี้ย เส้นเนี่ยเส้นเดียวแทนคาร์บอนไปแล้วสอง นะเพราะฉะนั้นขาดอีกเท่าไหร่ สาม สี่ นึกออกไหม อ่า ไม่งงนะ มันแทนคาร์บอนอะไรเวลาเราเขียนเราไม่ได้เขียนจุดอะไรลงไปนะแต่ว่านี่เราอธิบายให้นักเรียนเข้าใจอ๋อคาร์บอนตัวนี้ ก็คือจุดตรงนี้ คาร์บอนตัวนี้ก็คือจุดตรงนี้ คาร์บอนตัวนี้ก็คือจุดตรงนี้คาร์บอนตัวนี้ก็คือจุดตัวนี้โดยที่เราไม่เขียนไฮโดรเจนเพราะเรารู้อยู่แล้วไฮโดรเจนมันเป็นตัวแบบ ฉันรำคาญเธอฉันจะไม่เขียนเธอหรอกนะขนาด C ฉันยังไม่เขียนเลยเพราะฉะนั้นแต่เราต้องรู้โดยปริโดยปริยายเลยว่ามีไฮโดรเจนต่อออกมาให้ครบ octet นะให้ครบ octet อันที่สองข้อสังเกตอันที่สอง ในกรณีที่เราเขียนพันธะคู่ นะเมื่อเขียนพันธะคู่ ให้พยายามเขียนให้มันห่างๆนะให้พยายามเขียน ให้ห่างๆห่างๆยังไงอ่ะ อ่านแล้วก็ดูไม่ค่อยรู้เรื่องนี่ไงนักเรียน เนี่ยกรณีเนี้ยนี่คือมี C มี C ตรงนี้ก็มี C นะตรงนี้มี C ต่อไป นะ ตัวนี้มี C นี่ C ที่มุมตรงนี้ก็มี C การเขียนอย่างเงี้ยดีดีกว่าการเขียนแบบนี้การเขียนอย่างนี้ไม่ดี การเขียนดีกว่าแบบนี้ อย่างเงี้ย เขียนอย่างเงี้ยไม่ดี เขียนอย่างนี้ไม่ดี เราพยายามเขียนให้พันธะคู่เนี่ยคำว่าไม่ดีเนี่ยก็คือว่า มันดู ยังไงอะ เออมันดูไม่ค่อยดีอะในใน text เขาก็จะเขียนว่าเขียนแบบเนี้ยดีกว่าและดูรูปเนี่ยมันก็จะคล้ายๆเป็นสามเหลี่ยมพวกแบนราบ มันดีกว่าเขียนแบบนี้ มันดีกว่าเขียนแบบนี้ นะ แบบนี้ดีกว่านะไอ้นี้ดีกว่าอันนี้ ต่อมาอันที่สามตัวเนี้ยหลายคนหลุด หลายคนหลุดเลยนะหลุดแล้วก็พากันนับ C ผิด นะ เอาก่อนไปถึงตรงนั้นเอานี้ก่อนเส้นซิกแซกนักเรียน เมื่อ เขียน เส้นซิกแซก zigzag line นะ เมื่อเขียน zigzag line เนี่ย เราจะไม่ซีเรียสทิศทางตอนเริ่ม ไม่ซีเรียส ทิศทางตอนเริ่มเลย นี่ นักเรียนจะขึ้นจะลงอะไรแล้วแต่ให้ครบ C กันละกันอย่างเช่นตัวนี้ นะเมื่อกี้พี่เขียนเป็นแบบไหนมาพี่เขียนขึ้นก่อนใช่ไหมอ่ะพี่เขียนขึ้น หนึ่ง หนึ่งเส้นนี้แทนไปแล้วสองนะ สาม สี่ ห้าแล้วก็มีกิ่ง เวลากิ่งแล้วก็ต่อมาจากจุดปะจุดยอดตรงนี้เลย ตรงเนี้ยมันจะเท่ากับ นักเรียนมันมี C เท่าไหร่เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีหก C มีห้า C เป็นโซ่หลักใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างนี้ถ้าเราให้ตรงนี้เป็นโซ่หลักและตรงนี้เป็นกิ่งนะ เพราะฉะนั้นพี่ไม่เขียนขึ้นได้ไหมได้พี่เขียนลงได้ไหม เนี่ย สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ปุ๊บอย่างนี้ อีกเช่นเดียวกันเขียนอย่างนี้ดีกว่าแบบนี้ อย่างนี้ไม่เอา อย่างนี้ก็ดูไม่ดีเพราะมันดูพันธะมันจะแขนมันจะดูบิดเบียดกัน นะแขนมันจะบิดเบียดกันไม่เอาให้เขียนแบบนี้ ให้พยายามเขียนให้มันห่างๆออกไป นะครับเหมือนกันเลยเพราะ C เท่ากัน C ในโซ่หลักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเท่ากันเลยเห็นไหมแล้วก็มีโซ่หนึ่ง โซ่อีกหนึ่งอย่างนี้มันเท่ากันจะเขียนขึ้นจะเขียนลงก็ได้หรือ ไม่เอาเขียนแบบนี้มันรู้สึกว่าแบบเฉยๆอย่างเงี้ย เล่นเขียนแบบนี้ก็ได้ เขียนลงมาเขียนลงขึ้นไปก็ได้นะ นี่คือสองแล้วใช่ไหม สาม สี่ ห้า หกอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ถือว่าเป็นตัวเดียวกัน นี่คือตัวเดียวกันนี่คือไอถามว่าเป็นไอโซเมอร์ไหมไม่เป็นไอโซเมอร์นะเพราะมันคือตัวเดียวกันเพียงแต่เราบิดมุมพันธะเท่านั้นเอง เราบิด นึกถึงเส้นลวดนึกถึงเส้นลวดเนี่ยเราบิด มุมมองการมองเท่านั้นเองไอตัวเนี้ย ถ้าในเรียนกลับกลับคว่ำลงมาเนี่ยกลับคว่ำรูปนี้มาเนี่ยมันจะคือรูปนี้ นะ เดี๋ยวก่อนนะคัดลอก วางอ่ะ ใช่ไหมพี่จับมันคว่ำ เป็นไงตัวเดียวกันไหมเนี่ย ตัวเดียวกันเนี่ยแค่เราหมุนแค่นี้เอง การหมุนอย่างนี้ไม่ได้ทำให้มันเป็นโครงสร้างใหม่ขึ้นมามันคือตัวเดิมถ้าเราทำแบบนี้นะแล้วมันได้เหมือนเดิมมันคือมันไม่ใช่ไอโซเมอร์กันมันคือตัวมันเอง นะตัวนี้ยังไม่พอใจมาดูตัวนี้ มาดูตัวนี้ถามว่าเหมือนกันไหม เหมือนกันไหม อ่ะเปรียบเทียบเปรียบเปรียบเทียบกับตัวตรงตรงนี้แล้วกันนะ เปรียบเทียบกับตัวตัวนี้นักเรียนดู เรามีตัวกลางที่เป็นสามเหลี่ยมนี้เหมือนกันใช่ไหมไอ้แขนเนี่ยพี่ไม่เขียนตรงนี้ได้ไหมพี่หักมันขึ้นมาได้ไหม ไอ้แขนตัวนี้พี่หักมันขึ้นมาได้ไหม ได้นักเรียนจะหักขึ้นหักลงไม่มีความหมายมันไม่ได้ทำให้เกิดไอโซเมอร์ใหม่ นะมันคือตัวเดิมเพราะฉะนั้นตัวนี้เท่ากันทั้งหมดมันคือตัวเดียวกัน นะจนมาถึงเรื่องนี้อันสุดท้ายข้อสังเกตอันที่สี่ ถือว่าอันนี้ถือว่า ปังมากแล้วก็จะผิดบ่อย นะอันนักเรียนลองนับ C ที่อยู่ในเส้นนี้สิ นักเรียนนับ C ในเส้นนี้สิ นักเรียนคิดว่า ได้เท่าไหร่ C นี้ได้เท่าไหร่ ยังอย่าลืมนะเส้นไอ้ไอ้โครงสร้างแบบนี้คือเราจะเขียนเป็นเส้นแบบซิกแซก นะฮะนักเรียนลองนับซิว่ามันได้ C เท่าไหร่ หลายคนจะงงว่าอ๋อพี่ C เท่ากับสี่ ถามว่านับไงอ๋อนี่หนึ่ง นี่สองนี่สาม นี่สี่ นี่หนึ่งนี่สองนี่สามนี่สี่นับอย่างนี้ผิดทันที ผิดทันทีเลย เพราะจริงๆแล้วมันมีหก นะตัวนี้ผิดนะอันนี้ผิดนับแบบนี้ผิด แล้วยังไงถูกกับพี่ นี่ไง นักเรียนอย่าลืมสิ เรียนดูนะนี่คือตัวที่หนึ่ง C ที่หนึ่งนี่คือ C ที่สองอ่ะก็เหมือนกันนี่นะ นี่มันยังมีไอ้นี่นี่นี่ อีกสองตัว ไอ้นี่ไอ้นี่อีกสองตัวเพราะฉะนั้นเป็นเท่าไหร่ครับ C จริงๆคือ C เท่ากับหกนี่คือ ความพลาดของนักเรียนเวลาที่เขียนสูตรโครงสร้างแบบ โครงสร้างเส้นแบบนี้ ผิดเพราะอะไร มุมเราเนี่ยจำไว้เลยนะมุมระหว่างพันธะเนี่ย มุมระหว่างพันธะเดี่ยวกับพันธะสามมุมระหว่างเขียนเลยนะมุม ระหว่าง พันธะเดี่ยว นะมุมระหว่างพันธะเดี่ยว กับ พันธะสามเขียนงี้แล้วกันที่จะไม่พอ นะพันธะเดี่ยวกับพันธะสาม ในสูตรแบบนี้ นิยม นะให้เขียน ให้เขียนเป็นเส้นตรง นี่จุดหลุดเราอยู่ตรงนี้นี่เอง ให้เขียนเป็นเส้นตรง นะเส้นตรงตามมุมพันธะ จริง นะอันนี้เป็นคำใน ในหนังสือสสวท เพราะฉะนั้นนี่คือรอยต่อของพันธะสามกับพันธะเดี่ยวให้เขียนเป็นเส้นตรงไปเลยนะให้เขียนเป็นเส้นตรงไปเลยเราจะไม่เขียนแบบนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สอง สี่ หกเนี่ยหกแล้วเอาพันธะสามไปอยู่ที่ไหนอ่ะสามต่อกับสี่ หนึ่ง สอง สามไม่เขียนอย่างนี้นะ ไม่เขียนอย่างนี้ ถ้าไปเขียนอย่างนี้บางอาจารย์บางคนก็อาจจะให้ผิดไปเลยก็ได้ นะเพราะว่าถือว่าไม่เป็นไปตามที่นิยม นะฮะเห็นปะเนี่ยเห็นนะ เราจะต้องเอาพันธะสามเนี่ยต่อไปเป็นเส้นตรงแบบนี้ เอาพันธะเดี่ยวกับพันธะสามเนี่ยไหมต้องเขียนให้เป็นเป็นเส้นตรงไปเลยแล้วมันจะมีปัญหาในการนับสีถ้าไม่ระวัง นะตรงนี้จะผิดทันที นะฮะอันนี้จะผิดทันที อันนี้เป็นข้อสังเกตในการเขียน นะ <coughs> ตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึง ตรงไหนจะเพิ่มเติมได้บ้าง นิยมนะ นิยม แสดงเส้นพันธะ นะนิยมแสดงเส้นพันธะ เชื่อมต่อในลักษณะ เชื่อมต่อ นะในลักษณะเส้นซิกแซก นะในลักษณะเส้นซิกแซกลาย อืม นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ นี่เราพอจะทำความเข้าใจได้แล้วใช่ไหม เอามาทวนก่อนก่อนจะปิดคลิปนี้นักเรียนอย่าลืม ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากไปกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะถ้าสงสัยตรงไหนก็ไปเขียนในข้อคอมเมนต์นะฮะแล้วก็อย่าลืมหลังจากที่กด Subscribe แล้วเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริง ให้พี่ด้วยเพื่อที่เวลาที่พี่อัพคลิปใหม่เนี่ยนักเรียนจะได้รับข้อมูลข่าวสารได้อย่างรวดเร็ว นะะมาดูทบทวนก่อนที่เราจะจบ การเขียนสูตรโครงสร้างนี้ไปอันที่สี่หลังจากที่เราเรียนลิวอิสนะแบบย่อนะซึ่งในแบบย่อพี่ก็บอกอีกทีหนึ่ง แบบย่อในหลักสูตรใหม่เขาเอา ย่อแบบเต็มรูปแบบกับย่อบางส่วนมาผสมรวมกันเป็นแบบย่อก็ถือว่าเป็นแบบย่อทั้งคู่แล้วก็มาอันสุดท้ายคือโครงสร้างแบบเส้นพันธะซึ่ง เป็นอันสุดท้ายที่เราจะเรียนอีกอันหนึ่งมันเป็นพวกสามมิติอันนั้นในหลักสูตรก็ไม่ได้ให้เรียน นะครับ หลักสูตรเดิมเขาใช้เรียกอันนี้ว่าสูตรโครงสร้างแบบเส้นและมุม นะแต่ในหลักสูตรใหม่ใช้คำว่าสูตรโครงสร้างแบบเส้นพันธะ Bond Line Structural Formula นะนิยมแสดงให้เป็นเส้นซิกแซก นะฮะแล้วก็ให้จำไว้เลยนี่เป็นกิมมิคมันก็ไพเราะดีนะ A carbon at every bend and every end ก็คือ มีคาร์บอนอยู่ ปลายทั้งสองแล้ว ยังไงอีกมีอยู่ทุกมุมยุบทุกที่มันโค้งๆอ่ะ นะข้อนี้ข้อตกลงของเราคือเราจะไม่ใส่ C กับ H เพราะว่ารำคาญ นะรำคาญเรารู้อยู่แล้วมันเป็นไฮโดรคาร์บอนมันก็ต้อง มันเป็นสารอินทรีย์มันก็ต้องมี C มันก็ต้องมี H อยู่แล้ว นะเราก็ไม่สนใจมันอะ เราก็ละไปเลยละไว้ในฐานที่เข้าใจไปเลย นะฮะ ไม่ต้องเขียน ซี เอช แต่ให้ปลายเส้นตรงและแต่ละมุมของสายโซ่แทน C กับ H นะที่ทำให้ครบออกเตตอย่าลืม ทวนอีกครั้งหนึ่ง C มีแขนได้กี่แขน C มีได้สี่แขนไฮโดรเจนมีได้หนึ่งแขนออกซิเจนมีสองแขนนักเรียนเวลาพี่ถามอย่างเงี้ยนักเรียนถึงแม้ไม่ได้มาเรียนต่อหน้าพี่เนี่ยนักเรียนควรจะตอบนะ ควรจะตอบในใจหรือไม่ไม่ควรตอบในใจควรตอบออกมาเป็นปากเลยนะเพื่อเป็นการอะไรกระตุ้นในการเรียนไม่ใช่ว่านั่งเรียนอยู่เฉยๆแล้วเดี๋ยวมันจะหลับพอเวลาหลับแล้วมันก็จะหลุดมันก็จะเริ่มงงนะพี่พยายามทำคลิปให้มันประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะเพื่อที่นักเรียนจะได้ไม่รู้สึกหนักมากเกินไปในการที่จะมาเรียน นะมาเรียนเพิ่มเติมเอาเองอันนี้ถือว่าเป็นการศึกษาตามอัธยาศัยเพราะฉะนั้นเวลาทุกครั้งที่พี่ถาม นะนักเรียนให้เติมคำตอบลงไปเลยอย่างเช่นพี่ถามว่า C มีกี่แขนนักเรียนตอบในใจเลยว่ามีสี่แขนอ่าไม่ใช่ตอบในใจตอบด้วยปากออกมาเลยออกซิเจนมีกี่แขนสองแขนไนโตรเจนมีกี่แขนสามแขนไฮโดรเจนมีกี่แขนหนึ่งแขนอย่างนี้เป็นต้น นะฮะแล้วต้องเขียนหมู่ฟังก์ชันและเขียนธาตุอื่น เพราะว่าเราจะดูไม่ออกเลยว่ามันเป็นอะไรถ้าเราไม่เขียน นะฮะถ้ามีโซ่กิ่งก็ให้ลากเส้นต่อไปจากสายโซ่และให้จุดตัดแทน C ไป นะฮะ อ่าทีนี้มันมีข้อสังเกตนักเรียน ข้อควรระวังข้อควรต้องจำอันดับแรกก็คือมาจากกิมมิกมาตะกี้ ห้ามลืมว่า C เนี่ยในสายโซ่ต้องถูกนำมาเขียนในเส้นในเส้น zigzag line ทุกปลายและก็ทุกมุม นะเวลาเราเขียนเส้นนักเรียนถามว่าทำไมถึงเป็นมุมอ้าวนักเรียนเวลาเราเขียนเส้นตรงเราก็ไม่รู้สิว่ามันมีมันมี C กี่ตัวถูกไหมเนี่ยเราเขียนปรึ๊บรู้ไหมเนี่ยว่ามัน C กี่ตัวก็ไม่รู้มันเป็นเส้นตรงใช่ไหมใช่ไม่ใช่ดูไม่ออกเพราะฉะนั้นก็เลยคิดอ่านงั้นเราเขียนมันเป็นเส้นซิกแซกแล้วให้ทุก จุดปลายกับจุดเริ่มต้นและก็จุดมุมเป็นแทนด้วย C แล้วก็ให้นึกในใจไปเลยว่า C มันต่อ อะไรถ้าไม่เขียนคือต่อไฮโดรเจนถ้าไม่เขียนคือต่อไฮโดรเจนถ้าไม่เขียนคือต่อไฮโดรเจนแล้วทำให้มันครบ octet โดย C มีกี่แขนนะสี่แขนไฮโดรเจนมีกี่แขนนะหนึ่งแขนออกซิเจนล่ะสองแขน นะฮะแล้วเมื่อเขียนพันธะคู่พยายามเขียนให้ห่างๆนะเขียนอันนี้เป็นข้อเพื่อ คืออันดับแรกเนี่ย มันก็ควรจะไปเขียนแบบนี้อยู่แล้วมันคล้ายๆกับสามเหลี่ยมเบลล่ามันดูรูปทรงมันดีอะนะรูปทรงมันดูดีถ้าเขียนเงี้ยมันดูพันธะมันมาชิดเกินไปซึ่งเราในระดับเราเรายังไม่ได้เรียนในระดับที่มันลึกขนาดนั้นเอาเป็นว่านี่เป็นข้อตกลงเบื้องต้นในการเขียนกันละกันนะถ้าเขียนแบบนี้ก็ไม่ถือว่าก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่ามันไม่ดีในเทคเขาจะเขียนว่าอันนี้ bad นะก็คือไม่ได้แต่อันนี้จะดีกว่า better นะฮะต่อมาอันที่สาม เส้น zigzag line ไม่ซีเรียสนักเรียนจะเริ่มยังไงจะเริ่มจากบนขึ้นล่าง หรือ ล่างเดี๋ยวก่อนนะอันนี้ บนขึ้นล่างหรือล่างลงมาบน ก็ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไร นะฮะหรือจะเขียนแบบนี้หมุนยังไงก็ได้หรือหักพันธะลงมาก็ได้อย่างเงี้ย หักพันธะจากอันนี้หักตบตบตรงลงมาอย่างนี้ก็ได้ถือว่ามันเป็นตัวเดียวกันพอมันเป็นตัวเดียวกันปั๊บก็ไม่ใช่ไอโซเมอร์เพราะถือว่าเป็นตัวเดียวกันที่แตกต่างกันนั้นเป็นเพียงแค่การเขียนหักแขนพันธะมาลงมาหรือสลับ หรือหมุนเท่านั้นเอง ไม่ได้ทำให้มันเปลี่ยน เดี๋ยวเราจะไปเรียนเรื่องไอโซเมอร์อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะฮะในครั้งถัดๆไป อันที่สี่นี่เป็นจุดที่หลุดมาก หลายๆคนหลุดเลยทันทีหรืออย่าลืมว่าเวลาเราเขียนพันธะเดี่ยวกับพันธะสามเนี่ยเขาจะนิยมให้มันเขียนต่อกันแล้วให้มันเป็นเส้นตรง นะให้มันเป็นเส้นตรง อย่างนี้อย่าละเมอว่ามันมีแค่สี่มีคาร์บอนแค่สี่ตัวนะ ไม่ละเมอนะ เพราะอะไรความจริงแล้วมันมีหกมันจะมีคาร์บอนซ่อนอยู่ที่ตรงนี้อีกอีกสองตัว นะเห็นไหมมีคาร์บอนซ่อนในนี้อีกสองตัว เพราะฉะนั้นเวลาเห็นสูตรนี้ให้ระวังทันที เห็นพันธะสามให้ระวังทันทีว่าอย่าคิดว่ามันไม่มีคาร์บอนซ่อนอยู่ที่ปลายพันธะสามตรงนี้ นะตรงนี้ให้ระวังเพราะถ้าถ้า C มันผิดเนี่ยตัวอื่นจะผิดทันที นะเราจะเขียนสูตรผิดเราจะทำอะไรผิดต่างๆมากมาย วันนี้ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกิงด้วยเพื่อที่นักเรียนจะได้ รับข่าวสาร รับความรู้ได้อย่างรวดเร็วทุกครั้งที่พี่ลงคลิปวันนี้ฝากไว้ตอนนี้สวัสดีครับ